สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นทับทิมนะครับ เจียระไนธรรมชาติของแทนซาเนียนะครับ สวยงามนะครับ เม็ดใหญ่สีแดงกุหลาบนะครับ เหลี่ยมสวยงามนะครับ ถือว่าหายากนะครับเพราะเม็ดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ผู้ชมชมนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักหนักถึง 299 กะรัตเลยนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าหายากนะครับนำไปทำจี้ขึ้นคอได้เลยนะครับ หายากมากนะครับ เพราะเป็นสีแดงนะครับ เนื้อพลอยก็โป่งนะครับ เห็นไหมครับ แดงเลยนะครับ นี่เม็ดใหญ่นะครับ เนื้อพลอยก็โป่งนะครับโป่งใสนะครับเรียนท่านผู้ชม คุณผู้ชมสนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับ รับรองนำไปทำจี้ขึ้นคอหรือทำหัวแหวนอลังการ หรือทำเป็นเลสก็ได้นะครับ รับรองไม่มีใครเหมือนแน่นะครับ แล้วก็ไม่มีใครมีเม็ดใหญ่เช่นนี้ แล้วก็สีแดงสวยเช่นนี้นะครับ แล้วเป็นพลอยธรรมชาตินะครับ เม็ดนี้ไม่ผ่านความร้อนนะครับ ของประเทศแทนซาเนียนะครับ สนใจโทรศัพท์ติดต่อได้นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ เบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิ แซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับทำจี้นะครับ ใส่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ โชว์ได้นะครับ เพราะเจียจากช่างฝีมือดีเหลี่ยมสวยงามยิ่งนะครับ เรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิมเจียในของผมของประเทศโมซัมเบียที่น้ำหนักนะครับ299 กะรัตนี่นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เลยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับ ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google การันตีไว้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ ผมมีนะครับโดยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับแล้วยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก1ก้อนและก้อนพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลก1ก้อนและเม็ดทับทิมสตาร์ถังเบี้ย <coughs> ใหญ่ที่สุดในโลกอีก1เม็ดนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาแล้วผมจะบอกข่าวดีเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีเพียงนำคลิปวิดีโอตามที่ผมเรียนผู้ชมที่ Google การันตีภาพปางต่างๆผมที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า10องค์นำไปเสนอนะครับเอาถูกใจเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลนะครับผมให้ 3% เพราะแต่องค์ราคาสูงเป็น10ล้านหลายสิบล้านนะครับเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดเป็นหลายพันล้านนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เงินมหาศาลนะครับแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับสร้างโบสถ์แล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวัง ส่วนเม็ดนี้นะครับทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนสีแดงกุหลาบเข้มนี่นะครับ ไม่ผ่านความร้อนของประเทศแทนซาเนียนะครับ ถือว่าหายากนะครับ ผมขายไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับ